เข้ามาได้ผมใจมากไม่งั้นหายใจไม่ได้
สี่ช่องเลยครับ
ในการเปิดโครงการครั้งนี้ และหลังเกิดนะครับ เราจะมาร่วมกันแก้ปัญหา หรือมาช่วยกันฟื้นฟูบูรณะอย่างไรนะครับใน2วันนี้เราก็จะมาช่วยกันคิดนะครับ ร่วมกันทำและมาร่วมกันแก้ไขปัญหาในปัญหา
เป็นพื้นที่ได้รับการคัดเลือก ซึ่งเกิดจาก อุทกภัยน้ำท่วมทุกปี และมีชุมชนที่ได้รับความเดือดร้อนนั้นกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจึงเล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของการจัดการภัยพิบัติโดยใส่ชุมชนเป็นฐาน โดยให้จังหวัดกาญจนบุรีคัดเลือก โดยผ่านอำเภอด่านมะขามเตี้ย จึงได้ดำเนินการโครงการบนด่านมะขามเตี้ยดำเนินการฝึกอบรม ผู้นำชุมชนอาสาสมัครประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยจำนวน 4 หมู่บ้าน คือ หมู่บ้านจำนวน 4 หมู่บ้านเข้ารับการฝึกอบรมรวมทั้งสิ้นจำนวน 50 คน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วจะผมกราบเรียนเชิญท่านประธาน
เรียนท่าน หัวหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลด่านมะขามเตี้ย ท่านวิทยากร รวมทั้งผู้เข้ารับการฝึกอบรมนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทน จาก 4 หมู่บ้าน ได้มีโอกาสเดินทางมาที่ ด่านมะขามด่านย้ายนะครับมารับราชการที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยตั้งแต่เมื่อวันที่ 10 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ รวมทั้งน้ำท่วมขังน้ำแบบหลากซึ่งงบประมาณตรงนี้นะครับสาภัยนะครับ ซึ่งกรมป้องกันและสาภัยจากการอบรมให้ความรู้